เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมหนึ่ง รองศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรี ดอกเตอร์ชูชาติพยอม คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานในการจัดกิจกรรมการประกวดดาวเดือน ของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการประกวดในครั้งนี้มีผู้เข้าประกวดจำนวน สิบ คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการประกวดคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม จะได้ตัวแทนนักศึกษาที่มีบุคลิกภาพดี มีความรู้ความสามารถ มีจิตอาสา ช่วยเหลือและบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม มีความเป็นผู้นำ พร้อมเป็นตัวแทนในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมในคณะและมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังทำให้นักศึกษานั้นมีความกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับคณะ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง โดยมีคุณอนุชิตศรีคำคลิบ ผู้บริหารไส้กรอกสมนึกอนุชิต คุณต้องตาจำเริญใจ ครูโรงเรียนวัดโพงาม คุณอติเทพกล่ำถึก ผู้บริหารร้านสเต็ก สี่สิบเก้า คุณอดิรุธลือสาคร ผู้บริหารร้านสุขโขสโมสร คุณเกษรินพิมธารา นักพัฒนาบุคลิกภาพ และ event organizer คุณมิรันดาลิขิตทรัพย์ ผู้บริหารบริษัทมิรันพัฒน์จำกัด และคุณณภัทร สาดอนแพง TRU Ambassador สองพันสิบเก้า เป็นคณะกรรมการในการตัดสิน สำหรับผลการประกวดประเภทดาวชนะเลิศได้แก่นางสาวเบญจรัตน์เนตรมารี นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม วิชาเอกเทคโนโลยีไฟฟ้าอุตสาหกรรม และประเภทเดือนชนะเลิศ ได้แก่นายอธิวัฒน์วทัญญู นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม วิชาเอกเทคโนโลยีไฟฟ้าอุตสาหกรรม